สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาตกปลาหน้าดินคือเก่าเนาะครับ หมายเก่าหมายเดิม แม่น้ำสงครามบ้านเฮานี่แหละครับ หลังฝนครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างแฮงเนาะครับ มื้อนี้ก็มากับน้องแพรว
สวัสดีค่ะ
มากับจูดี้นะครับ จูดี้อยู่ทางพี้ <laughs> จูดี้ก็มานำมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง นอนเล่นอยู่ มื้อนี้ค่อนข้างอากาศดีเนาะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้า แต่ว่าเมื่อคืนนั้นฝนตกครับ เป็นตาปลาแล่น เป็นตาปลาตื่นดีเนาะ ลุ้นนำกันครับ ว่าจะหมานคือบ่หมานมื้อนี้ ตามล่าตัวใหญ่เนาะน้องแพรว
จ้า
มื้อนั้นเฮาพลาดไป <laughs> คราวที่แล้วพลาดไป มื้อนี้
มื้อนี้เอาใหม่
เอาใหม่ เตรียมตัวมาดีครับมื้อนี้ กะว่าจะบ่ให้พลาดละ จั่งใดก็จะพยายามเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ได้เนาะ <laughs> ลุ้นนำกันครับ
เพิ่งตีเหยื่อลงไปเมื่อกี้เนาะจ้า คันแดงกับคันเหลือง สองหลังขวามือ ปลากำลังตอดอยู่จ้า ลุ้นไปนำกันจ้า
ผ่านมาเกือบชั่วโมงกว่าๆ แล้วนะครับ ปลาเฮาก็ตอดอยู่เรื่อยๆ ครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้กดเนาะ ลุ้นนำกันครับ มื้อเช้านั้นสีแดดๆ เนาะครับ สวยมาฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนน่าจะตกอยู่เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับ ลุ้นนำกันยาวๆ เลย บางเทื่อฝนตก บางเทื่อปลามานำฝนเนาะ <laughs> ปกติปลาจะมานำฝนครับ ครับพี่น้องเอาแล้วคันแดงครับ อยู่ครับอยู่ตัวแรก เต็มเลยครับปลากระมังนะครับพี่น้อง น้องแพ้วบอยู่นะครับน้องแพ้วเข้าไปบ้าน <laughs> มันครับ
ปอดอยู่บ่นี่พี่เล่นเล่นเล่น พากล่องไปเลยจ้าเร็วอยู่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  อยู่บ่อยู่บ่
กระมังสิ อยู่
โอ้
กระมังไป
เสียดายแท้จ้า
สงสัยเบ็ดบ่มีประสิทธิภาพแล้วพี่น้อง เอาเมียครับเอาไหมเอาไหม
เอาไหมจ้า โอ้แดงหน่อยกำลังต่อจ้า กดคักๆก่อนอยู่บ่
โอ้ดอกนี้
ดอกนี่อยู่ว่าซั่นจ้า
แจ้งนะครับ
บ่พลาดเลย ขันพลาดนี่คือสิได้นอนเฝ้าปลาอยู่นี่แหละแพ่ว่า หอยต้องแตงมาเลย
แจ้งบ่ใหญ่
อีแปงหน่อย
แต่กำลังพอดีครับ
ติดยากอยู่เนาะจ้าเพราะว่าเบ็ดเบอร์ใหญ่เนาะ
เบ็ดเฮาเบอร์เก่านะครับปลาอีแปงก็เรียกว่าใครติด
จ้า
ตัวน้อยหลาย
<laughs>
มันครับมาเรื่อยๆ
จ้า ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงเช้าเนาะจ้า หรือว่า 5 โมงเช้า โอ้ ปลาเฮาตอดพี่ พี่ คันที่สองซ้ายมือจ้า ตอดเรื่อยๆ อยู่ แพรวคิดว่าน่าจะเป็นอีแป้งน้อยเนาะ เพราะว่าเฮาใส่เบ็ดเบอร์ใหญ่ ก็บ่เป็นหยังจ้า คันได้ก็ได้ละเนาะ บ่ได้ก็บ่ได้ ลุ้นไปนำกันจ้า กับบรรยากาศเย็นๆ แดดอ่อนๆ
เอาแล้วครับ เอาแล้ว
คันเขียวเอาแล้วจ้า คันแรกซ้ายมือ อู้ ปอด
ตองครับ
อู้ ปลาตองจ้า
มันหลุดแล้ว
หลุดบ่
หลุด หลุด
ปอด
ปลาตองกินเบ็ด
ปลาตองกินเบ็ด หลุดจ้ำ ปอด คือหลุดได้วะ
สงสัยเขากินปลาน้อยครับพี่น้อง โดดขึ้นน้ำเลยเนาะ โอ้ เมื่อกี้ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่บุนี่
เสียดายเนาะจ้า
น้องแพรวหันทันบ่เมื่อกี้
เอาไหม เอาไหม
เอาไหมครับ มืดมาแล้วครับพี่น้อง ด้านหลังเทิงหัวเฮา ทั้งหน้าแม่นเบิดครับ <laughs> เอาไหมเนาะครับ เมื่อกี้นั่นไปอาลาดแบบบ่เหลียวหลังเลยครับ ปลาตองกายเนาะ ลักกินปลาน้อยคือได้บุครับ เพราะว่าคันนี้ตอดโดนแล้วเนาะ น่าจะเป็นกินปลาขาวแหละครับ วัดขึ้นมาโดดขึ้นน้ำหลุดเลย เดี๋ยวมื้อหน้าผมต้องหาเหยื่อมาตีไว้เนาะครับ
มาแล้วจ้า ฝนใหญ่ หลบทันกะทัน บ่ทันกะเปียกอะจ้า <laughs> พุ้นนะจ้า เปิด เทิงหัว มืดไปเบิด หม่องอยู่พี่ตุ้ม
นั่งซ้อม
นั่งซ้อมเบิ่งปลาตอง ปลาตองหลุดไป ฝนก็จะตก แดดก็ออกบัดนี้ เอาลุ้นไปนำกันจ้า
มืดมาแหล่มาแล้วเนาะครับพี่น้อง ฝนใหม่ฟ้าใหม่ ฟ้าฮ้องบึ้มๆ ครับ ที่แรกว่าจะสิไปอีกจักชั่วโมงหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าฝนใหม่ฟ้าใหม่เฮาก็บ่อยู่เนาะครับ คันแม่นฝนตกซื่อๆ ฟ้าบ่ฮ้องก็เป็นตาอยู่อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าหม่องอยู่หม่องเซาเฮาก็บ่มาตรฐานปานใดเนาะ <laughs> ก็เลยว่าจะเก็บเบ็ดกลับบ้านเนาะครับ มื้อนี้ได้มาสองแต้ม พลาดปลาใหญ่ไปหลายๆ ช็อตเนาะครับ ปลาตองกายก็บ่อยู่ เพราะว่าปลาตองกายเขากินตะกร้อเนาะ โดดขึ้นมาก็หลุดเลย ปลาเฮาเนาะครับ <laughs> ปลากระมัง หรือปลาอีแป้งนะเนาะครับพี่น้องสองตัว <laughs> มื้อนี้พลาดไปหลายตัวเนาะน้องแพ้ว
จ้ะ
<laughs> สงสัยเที่ยวหน้าต้องให้น้องแพ้ววัดให้พี่ให้น้องเบิ่งแหละครับพี่น้อง
พี่ตุ้มนอนเฝ้าปลาอยู่นี่ละจ้ะ
<laughs>
ต้องกลับดอก วัดปลาบ่อยู่จักเที่ย
บ่เป็น <laughs> ก็ถือว่าเฮาความพร้อมยังบ่ปานใดเนาะผมก็ว่าผมพร้อมแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าดวงเบ็ดเฮาบ่ได้เปลี่ยนเนาะตั้งแต่คราวที่แล้วพุ่นล่ะครับ ผมว่ายังใช้งานได้อยู่ ผมก็เลยบ่ได้เอา เปลี่ยนใหม่เนาะ <laughs> แล้วไปเปลี่ยนเบ็ดดวงเบ็ดใหม่ดีครับจังมาล่าใหม่ ตัวใหญ่ก็ยังบ่ทันได้เห็นเนาะน้องแพ้ว
จ้ะ
ยังบ่รู้ว่าเป็นโนนจันทร์หรือว่าปลาอีหยังแล้วก็กดแห้งอยู่เนาะ <laughs> แล้วกันนะครับ ผมจะมาแก้มือให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเฮาจังมาลุ้นน้ำกันครับ ผมต้องเอาให้ได้ละ
ฉายาเก่าเริ่มกลับมาแล้วจ้ะ
<laughs>
ตุ้มนักปล่อยปลามืออาชีพ วัดปลาบ่ติดคันติดก็หลุดเบ็ด
ได้บ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยมื้อนี้สองตัวครับ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดเมนูกินอยู่บ้านนะครับ เอาให้น้องแพ้วไปทอดกินกับตำบักหุ่ง <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศมาแล้วครับฝนขออนุญาตเก็บเบ็ดกลับบ้านกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ่มกับน้องแพ้วมาอยู่สม่ำเสมอครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จูดี้ไปเฮาเขาเจ้าอยู่ทางพุ่น
ใช่เหรอ
ทางพุ่น
เพิ่นอยากกลับบ้านบ่กลับบ้านเฮาลูกกลับบ้านเฮาฝนมาแล้วเร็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 ว